กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวแปลกๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับ วันนี้เป็นเรื่องของไก่ที่ไม่ใช่ไก่ธรรมดา เพราะมันเป็นไก่ชนที่เจ้าของรักมากเหมือนคนในครอบครัว โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มไก่ชน ธงชัยจันทบุรีฟาร์ม อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี โดยนายกิติศักดิ์สำราญจิต หรือเสี่ยบี้ ธงชัยจันทบุรีฟาร์ม เจ้าของฟาร์มได้ทำการนิมนต์พระสี่รูปจากวัดบ้านตาเรืองทำพิธีบังสุกุลและทำบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้าเทาสามแสนไก่ชนสุดรัก โดยพนักงานของฟาร์มช่วยกันขุดหลุมบริเวณหน้าป้ายชื่อฟาร์ม พร้อมกับนำดอกไม้ใบเงินใบทอง เครื่องสังฆทาน ธูปเทียน และอื่นๆที่ต้องใช้ในงานศพ จัดเตรียมไว้อย่างเสร็จสรรพ และนำใบตองดอกเฟื่องฟ้าสีสดใส รองก้นหลุมไว้ โดยพิธีเริ่มจากการมัดด้ายสายสิญจน์ไว้ที่ขาเจ้าเทาสามแสนและโยงสายสิญจน์จากขาไก่ไปยังพระสงฆ์สี่รูป ทำการสวดพระอภิธรรมศพก่อนที่พระสงฆ์จะบอกให้นายกิติศักดิ์นำร่างเจ้าเทาสามแสนไปนอนที่ก้นหลุม ให้หันหัวไปทางทิศตะวันตกเหมือนกับการวางศพของผู้เสียชีวิต ตามด้วยนายกิติศักดิ์โรยข้าวเปลือกพรมน้ำอบไปที่ร่างเจ้าเทาสามแสนจุดธูปหนึ่งดอกเคารพศพโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนายกิติศักดิ์และพนักงานของฟาร์ม พร้อมๆกับที่นายกิติศักดิ์นำเครื่องสังฆทานปัจจัยถวายพระสงฆ์กระทั่งถึงขั้นพิธีกรรมสุดท้าย คือการกรวดน้ำไปที่ก้นหลุม นายกิติศักดิ์กรวดน้ำไปยังร่างเทาสามแสนด้วยใบหน้าเสียใจ ก่อนที่ทีมงานจะช่วยกันกลบดินฝังหลุมในที่สุด พระสงฆ์อาจจะงงแต่ก็คงเข้าใจ เจ้าของไก่เขารักเขาผูกพัน นายกิติศักดิ์เปิดเผยว่าเทาสามแสนเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่ง รักเหมือนลูกในไส้ อยู่กับตนมานานถึง6 ปี จนกระทั่งพนักงานนำอาหารไปให้ จึงพบว่าได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างสงบตามอายุขัย 11 ปี ถ้าเป็นคนก็มีอายุยืนยาวถึงกว่า100 ปีแล้ว ที่ผ่านมาขณะเทาสามแสนยังมีชีวิตอยู่ ตนดูแลอย่างดีที่สุด จัดห้องเฉพาะสำหรับเทาสามแสนภายในฟาร์มให้อยู่อย่างดีมีพี่เลี้ยงคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เรียกว่าเลี้ยงดูปูเสื่อหรูหราอยู่อย่างราชาไก่กันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนี้จะไปทำบุญตามวัดตามโรงเรียนห่างไกลในถิ่นทุรกันดารอุทิศส่วนกุศลให้ไก่ตัวนี้ด้วย จะใช้เงิน 3 ล้านบาททำบุญอุทิศให้ไก่ที่ตนรักเหมือนลูกคนหนึ่ง เหมือนเป็นคนในครอบครัว โดยจะทำเครื่องยังชีพชุดละ 500 บาท จำนวน 1,200 ชุด มอบให้คนยากไร้ตามจังหวัดต่างๆ ทำบุญ 9 วัดให้ด้วย เรื่องนี้เป็นความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆ ให้ไก่ที่รักของตนนะครับ ด้วยกุศลผลบุญครั้งนี้ขอให้เจ้า300,000ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นไก่ เกิดใหม่มาอยู่กับเสี่ยเขาอีกครั้งนะเจ้า300,000นะ